สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม มาแล้วมาแล้ว มามีสาระกันบ้างวันนี้โอ้ หลังจากที่ไร้สาระกันมาหลายวันแล้วนะครับ คลิปนี้มาเอาสาระกันบ้างเด้อนะครับ มาเอาสาระนะครับ มาเรียนรู้นะครับ เรียนรู้วิชานะครับจากน้องๆนะครับนี่จากน้องเขานะครับ อายุน้องเขายังเป็นน้องอยู่เนาะห่างกันหลายปีเลยนะครับ แต่มาเอาวิชาจากน้องเขาก่อนวันนี้นะครับ มาอยู่กับน้องรัฐครับ อายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีนะครับ ขับเจ้าโกเบนะครับรุ่นแปด Super เอ็ม เนาะนะครับ ไม่ต้องสาธยายนะว่ารุ่นนี้ดีไม่ดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ถามกันมาหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ยพักใหญ่คุยกันเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ มาหาข้อมูลนะครับมาเก็บข้อมูล ความรู้นะรถเก่ารถใหม่นะครับ ว่าจะตัดสินใจซื้อรถใหม่อยู่เนี่ยนะครับ รู้สึกว่ารถเก่าเนี่ยมันไม่จบนะครับ ไม่จบนะครับ มาหาความรู้นะครับค่อยๆ อ่า ค่อยๆศึกษานะครับจากคนขับด้วยนะครับจากเถ้าแก่ด้วยนะครับ เอาจากคนที่เขาขับเขาใช้จริงเนาะนะครับ ใจร้อนไม่ได้ของพวกนี้นะครับต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับนี่ ไม่ได้เจอน้องรัฐนานแล้วครับ เป็นอาทิตย์แล้วเนาะเป็นเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับ มาอยู่ในป่าปาล์มนะครับกลางป่าเลยนะครับทางเข้าเกือบสองกิโลเนาะนะครับกว่าจะหากันเจอนะครับใช้เวลานานนะ มาวันนี้มาขุดนะครับติดปีกนะครับเอาเมื่อกี้ติดปีกมานะครับไม่ใช่ติดปีกแล้วพี่น้องใส่ปีก มาขุดอ่าคูเก่าครับคูปาล์มเก่านะครับ พอดีอายุทิ้งนานแล้วหลายปีแล้วมันตื้นมันเขินนะครับไม่มีน้ำให้วัวเนาะเจ้าของเขานะครับอันนี้เขาจะขุดไว้เพื่อ ให้มีน้ำนะครับไว้เลี้ยงวัวเนาะนะครับเขาปล่อยวัวพื้นที่เกือบสองสามร้อยไร่นะครับตรงนี้นะครับ นี่ มาหาประสบการณ์จากคนขับก่อนนะครับ น้องเล็กเลยนะครับ แต่ว่า ออกงานเองแล้วนะครับลุยงานเองนะครับ รถเถ้าแก่ยกให้ไปแล้วคันนี้นะครับกับหจกทรงวิทย์คอนสตรักชั่นนะครับ หางานเองกินเปอร์เซ็นต์เองนะครับ อืม ไม่มีเงินเดือนครับพี่น้องมีแต่เปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งเถ้าแก่หาด้วยทั้งให้น้องหาด้วยเนาะนะครับ เปอร์เซ็นต์นี่บอกเลยเกือบครึ่งต่อครึ่งนะพี่น้อง ใจไม่ใจเถ้าแก่นะครับ อยู่กันมาตั้งแต่รถคันนี้มีงวดนะพี่น้องผ่อนสามปีหมดงวดไปแล้วนะครับทีนี้ปีที่สี่แล้วเนาะนะครับ ดูสภาพครับ เป็นเด็กอยู่นะครับแต่ฝีไม้ลายมือเนี่ยบอกเลยไม่ใช่เด็กนะครับ ดูจากการคนขับแล้วหนึ่งการรักษารถด้วยนะครับให้ดูรถสี่ปีแล้วนะยังใหม่ยังเอี่ยมเหมือนเดิมนะครับรถน้ำเค็มด้วยนะนะครับลุยงานน้ำเค็มด้วยนะครับ แต่น้องเขาค่อนข้างรักษารถดีมากนะครับ ถ้าตั้งใจทำงานเดือนหนึ่งเขาบอกว่าแต่ว่าเขาเอาพออยู่นะเถ้าแก่อยู่ได้เขาอยู่ได้นะครับอือ ชอบจังประโยคนี้เนี่ยนะครับ ยิ้มเลยนะครับเถ้าแก่ นี่ครับ ขุดร่องครับขุดร่องปาล์มดียาวไปนะครับมาดูนะครับ มาหาความรู้นะครับ งานแต่ละงานมันเป็นยังไงเนาะนะครับ เราก็ต้องมาศึกษาจากหน้างานนะครับ มาศึกษานะครับได้พูดคุยหลายๆเรื่องนะครับทั้งเรื่องรถนะครับการซื้อรถใหม่รถเก่าเนาะ มันดีมันข้อเสียยังไงนะครับก็ได้ประสบการณ์จากน้องเขานะครับเพราะว่าเขาเป็นคนขับคนใช้เนาะนะครับ เผื่อมันจะเป็นแนวทางให้เราตัดสินใจนะครับในวันข้างหน้านะครับนี่แหละ ถ้าเราไม่รู้จักเรียนรู้นะครับไม่รู้จักปรับตัวนะครับเราก็อยู่ไม่ได้เลยพี่น้องนะครับ มันต้องเจอกับตัวเองนะครับเรื่องรถเก่ารถใหม่เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับต้าเม็คโคสะเมิงก็จะซื้อรถใหม่แหละพี่น้องนะครับ ต่อไปนะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนรู้ก่อนนะครับเรียนรู้ก่อนนะครับเรียนรู้หลายเรื่องก่อนนะครับเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เราต้องอยู่ได้ด้วยนะครับไม่ใช่เราออกรถใหม่มาแล้วอยู่ไม่ได้เนาะนะครับเราก็ต้องดูด้วยความพร้อมเราหลายๆเรื่องด้วยเนาะนะครับ นี่แหละก็เลยมาต้องศึกษากับคนขับนะครับ งานเขาตีราคายังไงนะครับเราไม่ต้อง อวดนะว่าเรารู้นะครับเราไม่รู้เราก็ต้องถามนะครับต่อแม้เขาอายุน้อยกว่าเราก็ช่างถึงแม้เขาจะเป็นคนขับนะ เราไม่รู้คือเราไม่รู้นะครับ ผมก็ต้องถามนะครับ เผื่อว่าในวันหนึ่งเราไปเจองานแบบนี้งานเหมางานรายวันงานชั่วโมงนะครับจะได้ตีราคาถูกนะครับ นี่ก็คือเราก็ได้ความรู้ด้วยนะครับหลายเรื่องครับมาเจอคนขับเนี่ยได้หลายอย่างนะครับ ได้ทั้งเรื่องหน้างานได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้ง เรื่องรถนะครับ นี่ อย่างน้อยเราก็มีหางเสียงหนึ่งการันตีมาแล้วนะครับว่า โกเบนะครับ เป็นรถที่ใช้คำว่า ดีมากๆนะครับใช้คำผมชอบเลยว่าดีมากๆนะครับดีมากๆเลยนะครับ เพราะไม่ใช่ว่าฟังแต่คนขับอย่างเดียวเราเจอด้วยนะครับเราเจอด้วยเราเจอจริงๆนะครับเพราะเราเห็นมานานแล้วคันนี้ก็เห็นมานานแล้วนะครับ ก็ทำงานก็ไม่มีหยุดไม่มีหย่อนนะครับ รุ่นนี้เลยนะ ก็ใช้ดีนะครับใช้ยาวๆไปเลยนะครับ มีแต่เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ นั่นแหละ มันต้องดูกันยาวๆเนาะนะครับ หนึ่งเรื่องการบริการด้วยนะครับ เรื่องอะไรนะครับ ถามน้องเขาก็ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ นี่แหละ ก็จะใช้นี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับก็ต้องหาประสบการณ์ไปก่อนนะครับดูไปก่อนเนาะ นี่ ฝีไม้ลายมือครับออกงานเองลุยงานเองรับงานเองนะครับ มีที่ไหนล่ะพี่น้องอายุเท่านี้นะครับ โอ้โหเงินเดือนเงินอะไรเยอะ เนี่ยใจมันรักเนาะนะครับจนมามี ทำงานเป็นของตัวเองเลยมีรถของตัวเองเนาะนะครับเถ้าแก่ปล่อยวางเลยนะครับไม่ต้องมาดูนะครับไม่มาสนใจเลยนะครับ ความเชื่อใจความมั่นใจขนาดไหนพี่น้องนะครับเถ้าแก่สร้างมาพาสร้างมาตั้งแต่อายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบปีอะพี่น้อง เอารถคันนี้ทิ้งให้เลยนะครับรับงานเองนะครับ ถ้าไม่เก่งจริงไม่เก๋าจริงเนี่ยอยู่ยากครับอายุน้อยแค่นี้ความเชื่อมั่นเนี่ย ยากเลยใช้คำว่ายากเลยนะครับ แต่นี่คืออายุน้อยแต่ว่างานเพียบนะครับลูกค้าต่องานต่อคิวเพียบเลยนะครับนี่แหละ สุดๆครับประสบการณ์เนี่ย อายุยังน้อยแต่ประสบการณ์เพียบครับเอางานขุดคูปาล์มเก่าครับใครที่ชื่นชอบต้าเม็คโครสะเมิงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะต้าเม็คโครสะเมิงครับสวัสดีครับ